ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เมืองปากซันแขวงบอลิคำไซนั้นได้จัดบุญแข่งเรือหรือบุญช่วงเรือขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด และก็ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เมืองปากซันซึ่งเป็นเมืองเอกของแขวงบอลิคำไซปีนี้ได้จัดบุญช่วงเรือหรือบุญแข่งเรือขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณปากแม่น้ำซันปากแม่น้ำซันซึ่งไหลมาตกแม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของที่บ้านปากซันเหนือเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซจุดเริ่มต้นและก็จุดเส้นชัยของงานบุญช่วงเรือในปีนี้จัดขึ้นที่บริเวณปากแม่น้ำซันพอดิบพอดีด้านขวามือที่กำลังเห็นในภาพขณะนี้ก็คือปากแม่น้ำซันซึ่งไหลมาตกแม่น้ำของบริเวณปากแม่น้ำซันบนนี้ก็เลยกลายเป็นแม่น้ำสองสีเมืองปากซันแขวงบอลิคำไซนั้นตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทยทั้งแม่น้ำซันและก็แม่น้ำของบริเวณเมืองปากซันบนนี้มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางชีวภาพมีความหลากหลายของสายพันธุ์ของปลาสังเกตได้จากตลาดเมืองปากซันวันนี้มีการขายปลานานาชนิดแทบจะเจอทุกปลาแทบจะมีทุกปลาที่ขายในตลาดเมืองปากซันปลาที่ได้นั่นก็จับมาจากแม่น้ำของบริเวณเมืองปากซันบนนี้แล้วก็จับจากแม่น้ำซันบางส่วนซึ่งบรรยากาศการเที่ยวชมตลาดนั้นเฮาได้เฮ็ดคลิปแยกออกไปไว้ให้เบิ่งแล้วท่านสามารถไปซอกเบิ่งย้อนหลังได้ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด และก็ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นั้นได้มีฝนตกลงมารบกวนงานบุญช่วงเรือของเมืองปากซันเกือบจะเที่ยงแล้วการแข่งเรือก็ยังบ่ได้เริ่มต้นตอนนี้เฮาก็ยังลี้อยู่ในตูบเนื่องจากว่าฝนตกหนักบ่สามารถสิออกจากตูบนี้ไปได้ฝนนั้นได้ตกตั้งแต่กลางคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมประมาณสี่ทุ่มครึ่งฝนก็ตกลงมาและถึงจะเที่ยงของมื้อต่อมาคือมื้อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมก็ยังบ่มีทีท่าว่าจะหยุด ผู้คนที่จะมาชมการช่วงเรือหรือการแข่งขันเรือพายครั้งนี้ทุกคนก็แอบอยู่ในห่มลี้อยู่ในห่มหลบอยู่ในตูบบรรยากาศตอนนี้ก็ยังบ่มีผู้ใดที่กล้าหาญชาญชัยออกมาเดินเที่ยวชมงานเรือที่เห็นกำลังลอยอยู่ในแม่น้ำของตอนนี้ก็เป็นทีมแข่งต่างๆของเรือแข่งก็เอาเรือออกมาวอร์มนะครับเรือทุกลำก็เตรียมพร้อมวอร์มอยู่ในแม่น้ำของแล้วทุกลำตอนนี้เป็นการวอร์มอัพของนักแข่งเรือที่จะพายแข่งขันกันที่มองเห็นฝั่งตรงข้ามอยู่ในขณะนี้ก็คือจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทยในขณะเรือแข่งที่ทำการวอร์มอัพอยู่ในน่านน้ำแม่น้ำของบริเวณปากแม่น้ำซันบ่อนนี้ก็ได้มีเจ้าหน้าที่ทีมกรรมการผู้จัดงานนะครับเป็น safety boat นะครับเป็นเรือของคณะกรรมการที่จัดงานมาดูแลนักกีฬานักแข่งเรือที่กำลังวอร์มอยู่ตามเส้นทางการแข่งขันบริเวณปากแม่น้ำซันบ่อนนี้สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจสองท่านที่มาหลบฝนอยู่ในตูบนำกันเพิ่นบอกว่าทุกปีนั่นบ่เกินเก้าโมงเรือลำแรกเรือคู่แรกก็ได้ทำการแข่งขันแล้วปีนี้จะเที่ยงแล้วยังบ่ได้เริ่มการแข่งขันเนื่องจากว่ามีฝนตกรบกวนปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นั้นเมืองปากซันแขวงบริคำไซเข้าช่วงฤดูหนาวแล้วแต่ว่าก็ยังมีฝนตกรบกวนเฮ็ดให้การจัดงานบุญแข่งเรือในปีนี้กล่อยไปพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าจะเที่ยงแล้วเรือคู่แรกยังบ่เริ่มต้นการแข่งขันทีมของเฮาที่เดินทางไปเพื่อตั้งใจที่ไปเบิ่งการแข่งเรือที่เมืองปากซันครั้งนี้เฮาก็ได้เช็คอินอยู่เกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในบริเวณจัดงานใกล้ๆปากแม่น้ำซันบ่อนนี้เฮาย่างออกจากที่พักเพื่อจะมาชมงานระยะทางประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายเฮาต้องมาหยุดอยู่นี่เพื่อหลบฝนอยู่ในตูบบ่อนหนึ่งบริเวณปากแม่น้ำซันการจัดงานบุญแข่งเรือหรือบุญช่วงเรือของเมืองปากซันแขวงบริคำไซครั้งนี้มีออแกไนซ์มาประมูลจัดงานรถทุกชนิดที่จะเข้ามาในงานบ่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับก็ต้องได้จ่ายค่าผ่านประตูเข้ามาสอบถามชาวบ้านสำหรับผู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาในงานบุญช่วงเรือของเมืองปากซันน่ะเพิ่นบอกว่าผู้จัดงานเก็บค่าผ่านประตูสำหรับรถมอเตอร์ไซค์คันละ สามพัน กีบ ฝนซึ่งมันตกอยู่ในขณะนี้คล้ายๆกับฝนหลงฤดูนะครับ ตกตกหยุดหยุดเหมือนกับมันบ่ได้ตั้งใจตกเหมือนกับมันบ่เต็มใจตกบ่ได้ตกอีหลีอีหลอแต่มันก็ตกยาวนานต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งแล้วซึ่งประกอบกับบรรยากาศของโลกตอนนี้มันเป็นเอลนิโยเนาะซึ่งเฮ็ดให้บรรยากาศทั่วโลกนั้นแปรปรวนล่ะครับอิทธิพลของเอลนิโยนั้นได้อาละวาดและก็แผงฤทธิ์ไปทั่วทุกภูมิภาคของโลกฝนทำท่าสิหยุดเป็นเรื่องเป็นราวทำท่าสิหยุดเป็นจริงเป็นจังเหมือนกับล่อให้เฮาออกมาจากที่พักพอเฮาเดินมาถึงงานฝนก็ได้ตกหนักอีกรอบหนึ่งเฮาเลยจำเป็นต้องได้มาหลบอยู่ในตูบบริเวณปากแม่น้ำซันบ่อนนี้ตูบหรือศาลาบ่อนนี้เป็นของร้านอาหารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเส้นนี้นะครับร้านอาหารสร้างตูบไว้เพื่อจะให้คนมากินอาหารอยู่ร้านของเพิ่นได้นั่งชมวิวของปากแม่น้ำซันแล้วก็แม่น้ำของเวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงนะครับฝนยังบ่มีทีท่าว่าจะหยุดทีมเรือแข่งต่างๆก็กำลังวอร์มอัพกันอย่างขมักเขม้นเส้นทางการแข่งขันของเรือส่วงเมืองปากซันแขวงบริคำไซเทื่อนี้เอ่อใช้เส้นทางบริเวณแม่น้ำของเส้นทางการแข่งขันครั้งนี้ผ่านปากแม่น้ำซันการจัดงานบุญส่วงเฮือของเมืองปากซันครั้งนี้ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางไปเที่ยวชมงานบุญส่วงเฮือครั้งนี้จากจังหวัดบึงกาฬเป็นจำนวนหลวงหลายจากการสอบถามเรือโดยสารข้ามฟากระหว่างประเทศบึงกาฬปากซันถามคนขับเรือเพิ่นบอกว่าคนไทยข้ามมาเที่ยวบ่น้อยบุญส่วงเฮือเมืองปากซันปีนี้แต่ตอนนี้ฝนตกหนักต่างคนก็ต่างหลบอยู่ในที่มั่นของตัวเองบ่ได้ออกมาเดินเที่ยวชมงานบุญแข่งเรือแต่อย่างใด สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมเฮาตัดสินใจเดินทางกลับเนื่องจากว่าบรรยากาศบ่ดีซะแล้วเนื่องจากว่ามีฝนตกรบกวนบรรยากาศการเที่ยวชมงานตั้งแต่เมื่อคืนร้านค้าร้านรวงต่างๆที่มาจำหน่ายสินค้าภายในบริเวณงานก็เซ้งไปตามๆกันหลังจากเดินออกมาใกล้สิพ้นงานเฮาก็เจอคนชนเผ่าท่านหนึ่งเฮาก็ได้เข้าไปสอบถามเพิ่นปรากฏว่าเพิ่นเว้าภาษาลาวบ่ได้เพิ่นเว้าได้แต่ภาษาถิ่นของเพิ่นชุดที่เพิ่นใส่มาเที่ยวชมงานเพิ่นก็ใส่ชุดประจำเผ่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ใส่ชุดเอาบุญคือคนลาวลุ่ม ซึ่งเรื่องราวของคนชนเผ่าท่านนี้เฮาได้เฮ็ดคลิปแยกเอาไว้แล้วสามารถซอกเบิ่งย้อนหลังได้ท่านที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือมีข้อเสนอแนะสามารถคอมเมนต์มาบอกเฮาได้ตรงใต้คลิปขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี